สบายดี พี่ๆน้องๆ มื้อนี้แม่อ่ง สิมาตำตีนไก่ แซ่บๆนำกันเด้อ แม่ค้าผู้ตำ มีกระถินทุกคน มีหน่อไม้ ตำเอามาเล่นลงไป ขั้นตอนต่อไป เอามะนาว ลงไป บ่ได้ห้านาทีฉันบ่เคยได้ห้านาที มีอยู่จ้า เอามาถูผักยาวลงไป ปลาแดก ปลาแดกแซ่บๆลงไป เอาหน่อไม้ลงไป เอามะละกอลงไป เอาแครอท ลงไป
เร่งมากเหงาใจ
เอามะเขือ มะเขือเปราะลงไป มะเขือเปราะ เอาตีน ตีนไก่ลงไป ประมาณนี้ทุกคน ตำตีนไก่
นี่ เอาผักหอมเปรย์ลงไปคืออันผักหอมเลยเนาะทุกคนเนาะขั้นตอนสุดท้าย ตักใส่จานเรียบร้อย หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ ตำตีนไก่ เอามิดกระถินโหย
ได้แล้วค่ะ ไปนั่งน้อยนะลินได้
เอาเลือดใส่ แซ่บ
ใจ
แซ่บๆเด้อ หน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้ทุกคน เห็นปะ เอาไป ไปกินแบบนี้เห็นปะ ประมาณนี้แหละทุกคน แซ่บๆเหมือนกันเด้อทุกคนเด้อ มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ บัดนี้ก็กินบัดนี้ก็ทุกคน บัดนี้ก็ขั้นตอนการกินเด้อทุกคน กินตำตีนไก่ทุกคน หน้าตาสิเป็นแบบนี้เนาะมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อทุกคนเด้อ มากินนำแม่องเด้อ ขั้นตอนการกินเนาะทุกคน แซ่บๆ ลืมค่าตั้งกองมัน ลืมค่าตั้งกองดูหนา ตีนไก่ มาเด้อกินนำกันเด้อ ตอนเลย อืม ตีนไก่ มาใต้นาน้ำยังไม่ทันได้อาบ เรียกกินสม แล้วก็ช่างตีนไก่มากิน ได้กินสมเออมันชื่นป้า เออมันชมป้ามันเปลวป้าทุกคน กินแล้วจะที่อาบน้ำ มาแต่นา เสื้อผ้ายังไม่ได้เป็น แซ่บๆเหมือนกันด้วยทุกคน ยอดกระถิน เห็นปะ ถั่วผักหยาว ตีนไก่ หน่อไม้ แซ่บๆเหมือนกันเด้อ ตีนตีนไก่เท้าไก่ <laughs> ขอโทษขออภัยเนาะเว้าบอสุภาพกัน เดี๋ยวกินมันเด้อแซ่บๆเหมือนกันเด้อ มีต้นเลิศ มีกระถินมีแครอทมีมะละกอใส่น้ำกันมีหอมใบเลื่อยเนาะแล้วก็ถั่วดินทุกคน แซ่บๆ มาคราวนี้ก็ขอบายบายก่อนเด้อจบคลิปก่อนเนาะ ขอมาขอบใจอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดเลิฟไปเด้อ เพื่อกินเป็นกำลังใจให้แม่องค์เนาะ เพจคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ เห็นปะ แซ่บๆนำกันเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย